สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พิพัฒน์ สูงสุข ชั้นสอฟ2/1รหัส008 วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เสนออาจารย์กชธนณัฐ คำอินทร์ วิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต หัวข้อที่จะนำเสนอ ความหมายของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ ประโยชน์ของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ ตัวอย่างของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ ความหมายของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เป็นกิจกรรมหนึ่งที่นำมาใช้ในการฝึกอบรม สัมมนา เพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมของบุคคลในกลุ่มที่มีที่มาแตกต่างกันให้มีความสัมพันธ์ มีความเป็นมิตรที่ดีต่อกันในกลุ่ม ประโยชน์ของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ ช่วยให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อกัน มีความเข้าใจเห็นใจกัน ลดการขัดแย้ง การสร้างประสบการณ์เรียนรู้จากกิจกรรมจะช่วยให้ผู้เข้ารับการอบรม รู้จักสนใจตัวเองดียิ่งขึ้น ช่วยส่งเสริมให้การทำงานรวมพลังเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างบรรยากาศเรียนรู้ให้ผู้เข้ารับการอบรมสนุกสนานไม่เกิดความรู้สึกว่าถูกสอน และสามารถเรียนรู้ได้ในระยะเวลาอันสั้น ขอบคุณครับ
ขอบคุณ